เอาบัดนี้เว้าเรื่องทานไต่ตะเกียงเตือนเดือนง่ายนะคะสำหรับคุณโศกใส่จังน้อยบ้านน้อยๆทองหางเอื้องนี่แหละแม่มื้อนี้มาบ่หลายดอกเนาะ และเพิ่นว่าทำบุญแล้วก็ต้องมีการทานพานะแม่ ทำบุญแล้วก็ต้องมีการทาน เพิ่นจะว่าบุญสิเกิดขึ้นได้อาศัยแองผลทานทานกับศีลคู่กันไปพร้อมทานนั้นแต่ว่าไอของโตแก่ผู้อื่นศีลนั้นของงดเว้นบ่ทำแท้แก่กรรมอัดของศีลอีกซ้ำหาอย่างมีครบอัดว่าปกติอัดว่าเย็นอัดว่าร้อนอัดว่าหินอัดว่าตัดคัดเป็นตอนไปอัดว่าปกติได้จิตใจบ่ทำบาปกายบ่ขาใจนั้นบ่ลักไผกาไม่ได้บ่ทำสัวทางกามเมียเขาห่วงบ่คิดทำทางชั่วบ่ขี้ตัวบ่ขี้สัวบ่อำพรางบ่สอดเสียดบ่สำลาเพื่อเจออภังหล่อผู้ไรปกติได้สงบแห่งมาจา อัดของศีลว่าเย็นเพราะบ่ทำทางชั่วเย็นใจแล้วบ่มีแนวมาพาสัญญโตเวรังนกียติผู้ระวังจิตแล้วบ่มีแนวมาเกิดอัดของศีลว่าร้อนเผากิเลสให้ดับสูญกิเลสของมัวเมาซุ่มเย็นแช่ชื่นศีลจะเป็นของร้อนเผาผ่านให้แห้งเหือดอวิชชากรรมตัณหามูนั้นคือรังดังกันศีลนั้นของงดเว้นตัดกิเลสให้ดับสูญศีลเป็นของเหมือนหินโคนเจ้าขัดล่างปุถุชนเฮาหูอาศัยศีลล้างออกอัดมาตัดหาขอตนทนตายคุณยายเอ้ยโอ้ยหอโอ้ยอา ละนา เอาเบาเรื่องการทานพ่อเป็นสังเขปซื่อๆดอกแบบนี้แน่เอา